สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่สวนป้าเพียรนะคะ วันนี้เราจะมาดูมะละกอนะคะ มะละกอตัวนี้ดกดกนะคะ ลูกใหญ่ใหญ่ เอาไปทำส้มตำแล้วอร่อยมากนะคะ ลูกนี้หนักประมาณสองโล เคยไปทำส้มตำนะคะ แต่ ลูกสุกนี้ยังไม่ได้ลองทานเลยยังไม่สุกเลยนะคะ ต้นนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเองนะคะ มันขึ้นเองก็คือเราทานมะละกอเสร็จแล้วก็มีเม็ดมีอะไรก็เหวี่ยงเวียงลงไป ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรไม่เหมือนที่ซื้อมานะคะ จะมีฮอลแลนด์มีเค้กดำอะไรพวกนี้แต่ของเรานี่ อันนี้มันน่าจะกลายพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ลูกใหญ่มากเรามาดูใกล้ๆนะคะ นี่โอ้โห ทำส้มตำเนี่ยอร่อยอร่อยกรอบกรอบนะคะแต่แต่ถ้าสุกแล้วจะเนื้อของเขาจะเป็นสีแดงหรือเป็นสีเหลืองก็ยังไม่แน่ใจนะเอาไว้ดูกันอีกทีหนึ่งถ้าเป็นพันธุ์ดีถ้า ทานเนื้อตอนสุกแล้วอร่อยป้าเพียรจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะเพราะว่าเขาดกดกนะคะไม่ได้ใส่อะไรนะคะปลูกทิ้งไว้เฉยๆนะคะปลูกทิ้งเข้าไปไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรทั้งนั้นแหละ แต่ก็โอ้โหเห็นไหม ดอกต้นใหญ่มากนะคะ มะละกอนี่ป้าเพียรก็ปลูกไว้สำหรับทำส้มตำนะคะทำส้มตำตำไทยตำปลาร้าตำลาวอะไรพวกนี้อร่อยอร่อยนะคะ นอกจากจะทำส้มตำแล้วก็เอามาแกงส้ม แกงส้มป้าเพียรจะชอบลูกหามๆนะคะเอามาแกงส้มอร่อยดีนะคะแกงส้มผัดใส่ไข่อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ผลมะละกอก็ อ่า เอาผลมะละกอเนี่ย เวลาเวลาจะต้มเนื้อเปื่อยอ่ะมันบางทีเนื้อเนื้อ มันเหนียวมากมันก็เปื่อยยากใช่ไหมคะเราก็เอาผลมะละกอนะไปล้างน้ำแล้วก็ เขาเรียกตัดเป็นแว่นๆใส่สักสองสามแว่นใส่ในหม้อต้มของเราต้มเนื้อของเรานะคะก็จะทำให้เนื้อเนี่ย เปื่อยง่ายนะคะถ้าเราไม่ชอบทานทานมะละกอในในเนื้อเปื่อยเราก็ตักออกได้นะคะใส่สักสักครู่นึงประมาณสิบนาทีก็ทำให้เนื้อเนี่ยเปื่อยเปื่อยเร็วเปื่อยง่ายนะคะ อ่าแล้วก็ใบของมะละกอนี่ ก็จะแก้โรคเบาหวานได้ด้วยป้าเพียรนี่เป็นโรคเบาหวานก็จะพูดแต่เรื่องเบาหวานแหละนะคะ ก็คือเอาใบอ่อนของเขานะมานึ่งกินกับน้ำพริกนะคะน้ำพริกอะไรก็ได้น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกหรือปลาร้าสับอะไรพวกนี้นึ่งแล้วก็รับประทานเนี่ยมันจะ ช่วยลดมันจะมีรสขมขมนิดหน่อยนะคะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะช่วยช่วยลดความดัน ด้วยนะคะ แล้วก็ มะละกอนี่มีประโยชน์สำคัญอีกอย่างนึงคือการกำจัดปลิงนะคะ ใน ห้วยหนองคลองบึงของใครนะคะ ที่มีปลิงเยอะๆนะคะปลิงมันเยอะเข้าไปจับปลาจับกุ้งจับหอยเนี่ยปลิงจะเกาะตามแก้มตามปลาโอ้ยขยะแขยงนะคะก็มีวิธีกำจัดก็คือเอาเอาต้นมะละกอนะคะต้นเอาต้นแก่นะคะบอกว่าต้นแก่ขนาดนี้ประมาณนี้นะคะตัดเป็นท่อนๆประมาณสัก อ่าสิบเส้นนะคะโยนลงไปในน้ำที่มีปลิงเยอะๆโยนลงไป แล้วก็ พอประมาณผ่านไปประมาณสักสิบห้าวันนี้ปลิงก็จะไม่มีนะคะ มันก็จะหนีไปหรืออาจจะตายไปแล้วก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ป้าเพียรก็นำเสนอเพียงแค่นี้แหละนะคะ ไม่รู้จะนำเสนออะไร ถ้ายังไงก็กดติดตามนะให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ